สุขาเคลื่อนที่ครับที่พร้อมจะไปกับคุณทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือใช้งานในบ้านครับ ทั้งสะอาดสะดวกและก็ใช้งานง่ายครับ
สุขาเคลื่อนที่ที่พร้อมไปกับคุณทุกที่ไม่ว่าจะเดินทางหรือใช้งานในบ้านสะอาดสะดวกใช้งานง่าย สุขาเคลื่อนที่
PortableToilet H Society.
ที่จะเปลี่ยนทุกสถานการณ์ฉุกเฉินให้เป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกวัน สุขาเคลื่อนที่นี้ผลิตจากโพลีเอทิลีน ความหนาแน่นสูงทนทานต่อการใช้งานผิวด้านนอกเคลือบพิเศษป้องกันรอยขีดข่วน มาพร้อมปุ่มชักโครกในตัวให้การใช้งานสะดวกถ่ายสบายสะอาดปลอดกลิ่น รับน้ำหนักได้ถึง 130 กิโลกรัม และยังสามารถถอดแยกถังเกรอะเพื่อทำความสะอาดได้ง่าย ตรวจสอบการปิดคันชักวาล์วทุกครั้งเพื่อความมั่นใจในความสะอาด ใช้แทนห้องน้ำได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการสุขาเคลื่อนที่ที่ครบครัน และพร้อมทุกสถานการณ์
นะครับ สะอาดปลอดภัย รับน้ำหนักได้ถึง 130 กิโลกรัม และยังสามารถถอดแยกถังเกลอะเพื่อทำความสะอาดได้ง่ายครับ ตรวจสอบการปิดคันชักวาล์วทุกครั้งเพื่อความมั่นใจในความสะอาดนะครับ ใช้แทนห้องน้ำได้ทุกที่ที่คุณต้องการนะครับ เป็นสุขาเคลื่อนที่ที่ครบครันและพร้อมทุกสถานการณ์ครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ